ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะปลูกต้นกระท้อนนะครับ ต้นกระท้อนนะครับ ทำตามนี้เลยครับ เมื่อเรากินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ล้างเม็ดกระท้อนเรียบร้อยนะครับ โอเคครับมันยังมีเมือกอยู่ถูกต้องไหม ทีนี้เราเอามา ตากแห้งนะครับในที่ร่มนะครับ มันก็จะแห้งแบบนี้นะครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับ เราต้องแกะเยื่อหุ้มเมล็ดนะครับ จะใช้มีดก็ได้จะใช้ กรรไกรก็ได้หรือจะใช้ที่ตัดเล็บก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับในการใช้ที่ตัดเล็บนะครับผม หาที่ตั้งยากนะครับ ใช้กรรไกรตัดเล็บ ตัด ใส่สักหน่อย นี่ก็คือเยื่อข้างในมันครับ เนื้อข้างในมัน แบบนี้มันก็จะไม่เลอะมือนะครับ แล้วก็มันจะแกะง่ายด้วยครับ เนี่ย หลุดออกมาแล้ว นี่คือเม็ดกระท้อนนะครับผม ก็ไปแช่น้ำก่อนนะครับ1คืน ก็ปลูกแล้วอันนี้ชำรุดก็ไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค โอเคนะ กินเสร็จแล้วสรุปนะ กินเสร็จแล้วนะ พอกินเสร็จแล้วล้างน้ำเรียบร้อยแล้วก็ไปผึ่งในที่แห้งแต่ไม่โดนแดดนะให้มันแห้งแบบนี้เลย พอแห้งแล้วก็ใช้กรรไกรตัด ก็จะได้เมล็ดข้างในแกะเยื่อหุ้มเมล็ดออก ก็จะได้เมล็ดข้างในมา แล้วก็ไปแช่น้ำ แล้วก็ไปแช่น้ำ เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ